มรภูมิเอาตัวรอดสู้ยังมีสตตร์ราว่าอย่าอะลองโหมสิดงเสราเแล้ว,ว,ลนวยน,นเท่ไปเ,เงลงใช่ป่ะใครมีน้งเล่นเจอไม่ใครเป็นคนลุกหรือกัน ปยานเจ้าฮอร์ปฏิใจเขาอยู่ที่ไหนมันอัพมันเอามันหนีบกันอยู่จัเอีกทีฟังเพลงกีนะแต่วนะ่าลำโพงเออลำโพงมาแล้วออกงอ่ะเจ๊น่อยแป๊วลำโพงมาเปิด cái con này không có sao không phải là sao เอาเอาอย่างก่อนเอาอันอย่างก่อนห้าสามเศ้าห้าสามเศร้านมินดด้นยังไง

你听好，太

Terima kasih telah menonton! Capturing the revival point. <laughs> はい。 ลงมาแล้วก็้โอรโอ้โอ้โก็ตา้ก็ตาย้อนนี้ตอ้ตอ้โอ้นี้โอ้โอ้โอ้้้โออ้้ดีนะคะ คนบ่กคนที่บอกเียงสุดกันแต่ได้พวกยังคนตัได้ออกขึ้นมาโอ้หง <Maria. S 1> ัขวาเขว้ยตอนไม่ตันโอ้ยตายตายไอ้วไอ้วัว รีบไปกันี่ือนะดหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังหลหลังเข้าหลังเข้า เดีกขาที่แปเาเครื่องไอจีนอ้าวเขก็ให้เอาน่ให้ยิงแน่ดูว้าววเจยอีไปใช้ละเอนะตายเนี่ยเดียวเดูมั้ยอหยุยุรนีไม่ตโนะต้ม่ตัวไม่ตโเฮ้ย กเ,กกเกตะ็ขดมีตะกขดจีนตะโขดจีนรอบขอนะคะแต่น้อยละกามาเอาสะโขกีนะเจ,ไจวไม่ใ่ละเดี๋ยวหันเดีวก็ไหลนีน่นน่เอามาเอาตาโขก็จะเด้เอาละอ,อ,อู<ๆ>้จะสูงเสียงนะ่งนั้น ไปห้องไปห้องนะกระสุลกสงอกะสลูกสอโอายโอเคไปห้องนะจัโอกเลาสุนลูกสองเอามันจะสกดลูกสอง Resources here. Enemy spotted. เขาเว้ยโอ้ยาคิเเว่ยได้ได้ขาเป็นมีโนดบบางจำไปเลยเรีว่าเพิ่นุึ่งำต้องมีมตุ่ะมีเหรียด้ยเหรียงโมเม เดี๋ยวเขามาเขามาเดี๋ยวเขาไปตากเครื่องก่อน